ปัดรายได้ทะลุร้อยล้าน คว้าตำแหน่งขวัญใจมหาชนชาวไทยไปครอบครองอย่างสวยงามสำหรับแอนโทเนียโพซิลรองอันดับหนึ่งมิสยูนิเวิร์สที่ตอนนี้แฟนๆต่างหลงรักในความน่ารักและความสวยที่มีมงระดับจักรวาลเป็นเครื่องการันตี ล่าสุดเจอเจ้าตัวในงานในที่ครบรอบวันก่อตั้งสามปีจัดงานมอบเงินสมทบทุนให้กับมูลนิธิบูรณะชนบทแห่งประเทศไทยเลยขออัปเดตเรื่องงานโกอินเตอร์ที่จะมีผลงานให้แฟนได้เห็นในเร็วๆนี้พร้อมสอบถามเรื่องความรักหลังควงคู่แฟนหนุ่มไปเที่ยวทะเลกันอย่างหวานฉ่ำโดยสาวแอนได้เผยถึงเรื่องนี้ไว้ว่า ปีใหม่ที่ผ่านมาเที่ยวพักผ่อนมากี่วัน ห้าวันค่ะ แสดงว่าเซตบิกินี่ยังปล่อยออกมาไม่หมด หัวเราะยังไม่หมดค่ะต้องรอลุ้นกันนะคะต้องรอลงเดี๋ยวคนไม่ติดตามหัวเราะจริงๆเป็นทริปกระทันหันค่ะเอาชุดไป สามถึงสี่ ชุดค่ะอย่างเรื่องไฟเรื่องการโป้ถ้ามัน plan มาแล้วค่ะหัวเราะหวังว่าทุกคนจะได้ฉลองปีใหม่กับคนที่รักเรา ขอให้ปีนี้เป็นปีที่ดีและสุขภาพแข็งแรงกันนะคะทริปนี้ไปกับใคร ส่วนมากไปกับเพื่อนค่ะ คนรักเราด้วย หัวเราะค่ะ ทุกคนดีใจที่ได้เห็นภาพ ขอบคุณค่ะไม่มีอะไรที่ต้องกังวลยิ้ม จะมีภาพคู่บ้างไหม ต้องรอลุ้นกันค่ะ เขาก็มีการรีโพสต์รูปมาบ้างแล้ว ใช่ค่ะช่วงแรกก็เหมือนต้องพักก่อนมีหลายอย่างเข้ามาพร้อมกันเป็นเรื่องการบูลลี่เหมือนกันค่ะเขาก็โดนเหมือนกันค่ะเขาก็อยู่ในวงการเหมือนกันเป็นคนที่มีชื่อเสียงอยู่แล้วแต่ว่าเรื่องบูลลี่มันไม่ใช่เรื่องที่โอเคแค่เราไม่เห็นด้วยไม่เห็นจะต้องไปด่าเขาเขาเลยออฟไลน์ไปแวบหนึ่งค่ะพอเขากลับมาลงก็ยังมีคนเข้าไปแสดงความคิดเห็นแนวลบบ้างค่ะ เขาก็เล่าให้ฟังแอนก็เข้าไปดูเหมือนกันค่ะ ก็ต้องสู้ไปด้วยกัน อัปเดตผลงานหน่อยเหมือนช่างแต่งหน้ามีการโพสต์ว่า เราจะมีงานโกอินเตอร์ ตื่นเต้นมากเลยค่ะอาจจะสิ้นเดือนและก็อาทิตย์หน้าที่ confirm แล้วนะคะมีงานถ่ายแบบพิธีกรและก็อีเวนต์ค่ะ ปีนี้งานแน่น สาธุขอให้มีงานเยอะๆค่ะ หลายคนคาดว่าแอนกวาดรายได้ไปหลักร้อยล้านแล้ว ถ้าได้ร้อยล้านก็เป็นบุญแล้วค่ะ แต่ว่ายังไม่ถึงค่ะขอให้ถึงในปีนี้ค่ะหัวเราะ ปีที่ผ่านมาแอนทำให้ทุกคนภูมิใจสร้างประวัติศาสตร์รู้สึกอย่างไรบ้าง ปลื้มใจมากๆเลยค่ะ แล้วก็ดีใจที่ทุกคนเห็นความสามารถและการพัฒนาของแอน เราทำทุกวันเพื่อเป็นตัวแทนของคนไทยและเป็นแรงบันดาลใจให้คนรอบข้าง ขอบคุณที่เห็นแอนเป็นตัวอย่างแอนจะทำให้ดีที่สุดทุกวันและอยากให้ทุกคนไปกับแอนด้วยกันค่ะ ปีนี้พร้อมลุยงานเต็มที่ พร้อมค่ะยิ้มแอนก็ plan การทำงานไปค่ะและโฟกัสเรื่องโครงการของแอนค่ะคือการบริจาคของมันไม่พอ แอนอยากสร้างคลาสอยากสร้างเวิร์กช็อปให้เด็กๆให้คนสูงอายุค่ะ